เพราะการมีสุขภาพดีเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด รับฟังสารพันเรื่องราวเคล็ดไม่ลับกับการดูแลตนเองง่ายๆ ได้ในรายการ Healthytime ทาง FM 89.5 MHz
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการ Healthytime อยู่กับดิฉันพานุมาตรหัตถบูรณ์นะคะวันนี้กับสารพันเรื่องราวของสุขภาพในรายการ Healthytime วันนี้เรามีเรื่องราวที่อยากจะมาบอกเล่านะคะแล้วก็มาบอกต่อกับคุณผู้ฟังกันด้วยสำหรับทั้ง3ช่วงช่วงแรกค่ะกับเรื่องราว9วิธีรักษาไข้หวัดใหญ่ให้หายเร็วด้วยตนเองมาฝากกันนะคะในช่วงนี้ใครที่รู้สึกว่าเจ็บคอไอไม่สบายคลั่นเนื้อคลั่นตัวนะคะบางคนเป็นไข้หวัดใหญ่เลยทีเดียวเราก็เลยหยิบยกเรื่องราวของ9วิธีรักษาไข้หวัดใหญ่นี้มาฝากกันค่ะส่วนช่วงที่2ของรายการนั้นนะคะกับ5ประโยชน์ของไขมันที่คุณอาจจะไม่เคยรู้มาก่อนเป็นอย่างไรติดตามกันได้ในช่วงที่2และช่วงสุดท้ายของรายการค่ะกับเรื่องราวนะคะที่เราหยิบยกมาฝากกันเป็นเรื่องราวของ JOMO จะเป็นอย่างไรและ JOMO คืออะไรเดี๋ยวเรามาติดตามรับฟังกันในช่วงสุดท้ายของ Healthytime ในวันนี้ค่ะเริ่มกันที่เรื่องราวในช่วงแรกนี้กันเลยนะคะกับ9วิธีการรักษาไข้หวัดใหญ่ให้หายเร็วได้ด้วยตนเองเพราะว่าช่วงนี้อย่างที่เราเกริ่นไปแล้วค่ะหลายคนเนี่ยไม่สบายเจ็บป่วยอ่อนๆแอดๆบอกว่าไม่อยากจะไปถึงมือคุณหมอก็อยากที่จะดูแลรักษาตัวเองนะคะรู้ว่าบางคนอาจจะภูมิแพ้อากาศนะภูมิแพ้ฝุ่นอะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะคะเรามาดูวิธีรักษาเกี่ยวกับไข้หวัดใหญ่นี้กันค่ะอย่างหลายๆวิธีอย่างที่เรารู้กันดีอยู่แล้วพักผ่อนให้มากๆดื่มน้ำให้เพียงพอล้างจมูกด้วยน้ำเกลือรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ซึ่งไข้หวัดใหญ่เกิดจากการติดเชื้อไวรัสในระบบทางเดินหายใจการดูแลตัวเองอย่างเหมาะสมด้วยวิธีเหล่านี้เนี่ยจะช่วยป้องกันไม่ให้อาการแย่ลงแล้วก็ช่วยให้หายได้เร็วขึ้นค่ะผู้ที่ป่วยเป็นไข้หวัดใหญ่อาจจะมีอาการคล้ายกับโรคหวัดนะคะอย่างมีน้ำมูกไอเจ็บคอแล้วก็อ่อนเพลียแต่มักจะมีอาการที่รุนแรงกว่าอย่างเช่นมีไข้หนาวสั่นปวดเมื่อยตามร่างกายปวดศีรษะซึ่งโดยทั่วไปแล้วเนี่ยอาการไข้หวัดใหญ่มักจะดีขึ้นภายใน1สัปดาห์แต่ถ้าเป็นเด็กเล็กผู้ที่ตั้งครรภ์ผู้สูงอายุคนที่มีโรคประจำตัวเรื้อรังแล้วก็คนที่มีระบบภูมิคุ้มกันอ่อนแออาจจะหายได้ช้ากว่าและก็เสี่ยงต่อการเกิดภาวะแทรกซ้อนสูงกว่าคนทั่วไป วิธีการรักษาไข้หวัดใหญ่ให้หายเร็วที่เราควรรู้นะคะคนโดยทั่วไปเนี่ยผู้ป่วยไข้หวัดใหญ่ที่มีอาการไม่รุนแรงแล้วก็ไม่ใช่กลุ่มเสี่ยงอย่างเด็กเล็กนะคะที่อายุน้อยกว่า2ปี หรือผู้สูงอายุที่มีอายุมากกว่า 60 ปี หญิงตั้งครรภ์โรคอ้วน โรคหืด โรคปอดเรื้อรัง โรคหัวใจและหลอดเลือด โรคตับและไต โรคมะเร็ง โรคทางพันธุกรรม แล้วก็ภูมิคุ้มกันบกพร่อง สามารถดูแลตนเองที่บ้านด้วยวิธีการรักษาไข้หวัดใหญ่ดังนี้ค่ะ อย่างแรกเลยหลีกเลี่ยงการออกนอกบ้านผู้ป่วยไข้หวัดใหญ่ควรหยุดเรียน หยุดงาน แล้วก็พักผ่อนอยู่ที่บ้านจนกว่าจะหายดี หรือไม่มีไข้แล้วอย่างน้อย 24 ชั่วโมง ยกเว้นกรณีที่ต้องไปโรงพยาบาลหรือว่ามีธุระจำเป็น เพื่อป้องกันการแพร่เชื้อไวรัสไข้หวัดใหญ่ไปสู่ผู้อื่น หากจำเป็นต้องออกจากบ้านค่ะ ควรสวมหน้ากากอนามัยแล้วก็ล้างมือบ่อยๆ เพื่อป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อไวรัสซึ่งไวรัสไข้หวัดใหญ่แพร่กระจายได้ง่ายผ่านการหายใจเอาละอองแบบว่าละอองน้ำมูกน้ำลายแล้วก็เสมหะของผู้ป่วยที่ไอหรือว่าจามแล้วก็การสัมผัสหรือการใช้สิ่งของเครื่องใช้ต่างๆร่วมกับผู้ป่วยนั่นเอง อย่างที่2พักผ่อนให้มากๆพักผ่อนให้เพียงพอค่ะการพักผ่อนเนี่ยนะคะเป็นวิธีการรักษาไข้หวัดใหญ่ให้หายเร็วได้ดีที่สุดเพราะจะช่วยให้ร่างกายฟื้นตัวจากความอ่อนเพลียแล้วก็ช่วยให้ระบบภูมิคุ้มกันทำงานได้ดีจึงช่วยให้การฟื้นตัวจากอาการป่วยนะคะทำได้เร็วผู้ป่วยไข้หวัดใหญ่ควรเข้านอนให้เร็วกว่าเวลาเข้านอนตามปกติแล้วก็ในระหว่างวันอาจจะมีงีบหลับเพื่อให้ร่างกายได้มีเวลาพักผ่อนมากขึ้นค่ะโดยผู้ป่วยควรจะแยกห้องนอนออกจากคนอื่นๆในบ้านแล้วก็นอนในห้องที่มีอากาศถ่ายเทไม่ควรอยู่ในห้องที่เปิดเครื่องปรับอากาศจนเย็นนะคะเกินไปหรือว่าเปิดพัดลมโดนตัวโดยตรงห่มผ้าห่มให้ร่างกายอบอุ่นแต่ไม่ควรห่มผ้าหนาหรือว่าใส่เสื้อผ้าหลายชั้นเพราะจะยิ่งทำให้ร่างกายนั้นระบายความร้อนออกมาไม่ได้หากมีอาการคัดจมูกควรใช้หมอนอีกใบค่ะหนุนเสริมใต้ศีรษะเพื่อช่วยให้หายใจสะดวกขึ้นและก็นอนหลับได้สบายขึ้นอย่างที่3ดื่มน้ำให้เพียงพอการดื่มน้ำอย่างเพียงพอเป็นวิธีการรักษาไข้หวัดใหญ่ให้หายเร็วแล้วก็ช่วยป้องกันภาวะการขาดน้ำจากการเสียเหงื่อเมื่อมีไข้โดยหลีกเลี่ยงการดื่มน้ำเย็นซึ่งอาจจะทำให้เจ็บคอมากขึ้นควรดื่มน้ำเปล่าอุณหภูมิห้องน้ำอุ่นผสมน้ำผึ้งซุปหรือว่าชาสมุนไพรค่ะอย่างชาขิงเนี่ยก็จะช่วยให้ชุ่มคอแล้วก็ลดเสมหะได้ด้วยอย่างที่4กลั้วคอด้วยน้ำเกลือการใช้น้ำเกลือกลั้วคอเนี่ยนะคะจะช่วยบรรเทาอาการเจ็บคอช่วยกำจัดเสมหะช่วยลดอาการบวมภายในลำคอโดยผสมเกลือ1ใน4ถึง1ใน2หรือว่าครึ่งช้อนชากับน้ำอุ่นปริมาณ240มิลลิลิตรค่ะซึ่งน้ำอุ่นจะช่วยให้เกลือละลายได้ดีแล้วก็บรรเทาอาการเจ็บคอได้ดีกว่าการใช้น้ำเย็นจากนั้นอมเกลือไว้กลั้วให้ทั่วช่องปากแล้วก็บ้วนทิ้งค่ะ ข้อที่ 5 ล้างจมูกด้วยน้ำเกลือการล้างจมูกด้วยน้ำเกลือจะช่วยชำระสิ่งสกปรกเชื้อโรคแล้วก็น้ำมูกเหนียวข้นที่ค้างอยู่ในโพรงจมูกได้ช่วยลดอาการคัดจมูกแล้วก็ช่วยให้หายใจสะดวกขึ้นโดยอาจจะใช้น้ำเกลือสำหรับการล้างจมูกสำเร็จรูปที่มีขายทั่วไปเพื่อความสะดวกแล้วก็ความสะอาดของน้ำเกลือและล้างจมูกจนกว่าจะรู้สึกโล่งจมูกไม่มีน้ำมูกค้างในจมูกค่ะ ข้อที่6นะคะอาบน้ำอุ่นผู้ป่วยไข้หวัดใหญ่มักจะมีอาการหนาวสั่นและมีไข้จึงไม่ควรอาบน้ำเย็นการอาบน้ำอุ่นจะช่วยให้รู้สึกสบายตัวลดอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อและช่วยให้นอนหลับได้ดีทั้งนี้ควรเช็คอุณหภูมิของน้ำไม่ให้ร้อนจนเกินไปจนลวกผิวแล้วก็หากอาบน้ำในอ่างนะคะไม่ควรแช่น้ำจนน้ำเย็นเพราะอาจจะทำให้หนาวสั่นแล้วก็ไข้ขึ้นได้ค่ะ อย่างไรก็ตามแล้วหากมีไข้สูงก็ควรจะหลีกเลี่ยงการอาบน้ำให้เช็ดตัวบ่อยๆเพื่อลดไข้โดยเฉพาะเด็กเล็กที่อาจจะมีอาการชักจากไข้สูงโดยใช้ผ้าชุบน้ำอุ่นหรือน้ำธรรมดาไม่ใช้น้ำเย็นจัดเช็ดตัวค่ะ ข้อที่ 7 รับประทานอาหารที่มีประโยชน์หากรู้สึกไม่อยากอาหารอาจรับประทานอาหารอ่อนนะคะที่รสไม่จัดแล้วก็รับประทานง่ายอย่างเช่นโจ๊กข้าวต้มซุปไก่ไข่ตุ๋นหากมีอาการดีขึ้นก็สามารถปรับ เรื่องของการรับประทานอาหารได้ตามปกติควรรับประทานอาหารที่มีประโยชน์โดยเน้นกินผักนะคะผลไม้ที่มีวิตามินแล้วก็แร่ธาตุที่ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันรับประทานอาหารปรุงสุกใหม่แล้วก็ใช้ช้อนกลางเมื่อรับประทานอาหารร่วมกับผู้อื่นข้อที่ 8 ค่ะเพิ่มความชุ่มชื้นในบ้านหากผู้ป่วยพักในห้องที่มีเครื่องปรับอากาศอากาศที่แห้งแล้วก็เย็นเนี่ยอาจจะทำให้รู้สึกว่าโพรงจมูกมันแห้งคอแห้งแล้วก็คันคอมากขึ้นได้การใช้เครื่องทำความชื้นจะช่วยเพิ่มระดับความชื้นในอากาศด้วยไอน้ำซึ่งเป็นวิธีการรักษาไข้หวัดใหญ่ให้หายเร็วโดยช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นในโพรงจมูกและลำคอช่วยบรรเทาอาการระคายเคืองต่างๆที่เกิดจากสภาพอากาศแห้งค่ะ ข้อที่ 9 ข้อสุดท้ายนะคะใช้ยาที่หาซื้อได้เองผู้ป่วยสามารถรับประทานยาที่หาซื้อได้เองเพื่อบรรเทาอาการต่างๆในเบื้องต้นได้อย่างเช่นอาการปวดศีรษะปวดตามร่างกายมีไข้ไอและมีน้ำมูกโดยใช้ยาตามที่ระบุบนฉลากหรือตามคำแนะนำของเภสัชกรค่ะอย่างเช่นยาหยดหรือยาพ่นจมูกทำให้หลอดเลือดในเยื่อบุจมูกนะคะหดตัวได้ทำให้อาการบวมในเยื่อบุจมูกเนี่ยลดลงแล้วก็ช่วยบรรเทาอาการคัดจมูกแต่ไม่ควรใช้ยาติดต่อกันเกิน2สัปดาห์หรือว่ายาขี้ผึ้งบรรเทาอาการคัดจมูกที่มีส่วนผสมของเมนทอลการบูรแล้วก็น้ำมันยูคาลิปตัสโดยทาที่ลำคอและหน้าอกการสูดดมไอระเหยจากยาจะช่วยให้รู้สึกหายใจสะดวกขึ้นโดยไม่ควรใช้ยานี้ในเด็กอายุต่ำกว่า2ปีค่ะ การใช้สเปรย์พ่นคอแล้วก็ยาอมแก้เจ็บคอนะคะก็คือใช้ได้แต่ว่าไม่ควรให้เด็กอายุต่ำกว่า4ปีเนี่ยรับประทานยาอมเพราะอาจจะสำลักได้ค่ะยาแก้ปวดและยาลดไข้อย่างพาราเซตามอลแล้วก็ไอบูโปรเฟนนะคะโดยที่ไม่ควรให้เด็กที่ติดเชื้อไวรัสที่มีอายุต่ำกว่า19ปีรับประทานยาแอสไพรินเพราะอาจจะทำให้เกิดกลุ่มอาการเรซึ่งทำให้ตับแล้วก็สมองอักเสบอาจจะเป็นอันตรายถึงชีวิตได้ค่ะและสำหรับยาอื่นๆอย่างเช่นยาลดน้ำมูกสำหรับผู้ที่มีน้ำมูกมากและคัดจมูกยาแก้ไอสำหรับผู้ที่มีอาการคันคอและไอแห้งยาละลายเสมหะสำหรับผู้ที่มีเสมหะเหนียวข้นหากดูแลตนเองด้วยวิธีการรักษาไข้หวัดใหญ่ให้หายเร็วนะคะตามข้างต้นที่เราบอกมาแล้วเนี่ยนะตามที่เราบอกมาตั้งแต่ข้อแรกไปจนถึงข้อ9นะคะแล้วอาการยังไม่ดีขึ้นหรือว่ามีอาการอื่นๆแทรกซ้อนขึ้นมาอย่างการเจ็บหน้าอกหายใจลำบากอ่อนเพลียแล้วก็ปวดกล้ามเนื้ออย่างรุนแรงวิงเวียนศีรษะต่อเนื่องต้องไปพบแพทย์ทันทีค่ะแพทย์จะให้ยาต้านไวรัสไข้หวัดใหญ่เพื่อป้องกันอาการรุนแรงขึ้นหรือเกิดภาวะแทรกซ้อนที่เป็นอันตรายนั่นเอง และนี่คือช่วงแรกที่เรานำมาฝากคุณผู้ฟังนะคะขอบคุณข้อมูลด้วยจากเว็บไซต์พบแพทย์ .com ค่ะช่วงหน้าเรากลับมาติดตามกันต่อกับสาระเรื่องของสุขภาพกับสาระสุขภาพในประเด็นของ5ประโยชน์ของไขมันที่คุณอาจจะไม่เคยรู้มาก่อนมีอะไรกันบ้างติดตามรับฟังกันในช่วงหน้าค่ะ
ช่วงเวลาของการมีสุขภาพดีกับ Healthytime
กลับเข้ามาสู่เรื่องราวในช่วงที่2ของ Healthytime กันนะคะคุณผู้ฟังในช่วงนี้ค่ะ เรามีเรื่องราวของ5ประโยชน์ของไขมันที่คุณอาจจะไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะคะซึ่งบางคนเนี่ยอาจจะยังไม่เคยทราบเกี่ยวกับประโยชน์ของไขมันทำให้คิดว่าไขมันเป็นสิ่งไม่ดีต่อสุขภาพและมักจะหลีกเลี่ยงในการรับประทานไขมันความจริงแล้วหากคุณเลือกรับประทานไขมันอย่างเหมาะสมก็อาจไม่จำเป็นจะต้องกังวลเกี่ยวกับปัญหาสุขภาพต่างๆนอกจากนี้ไขมันยังมีสรรพคุณในการบำรุงสุขภาพอีกหลายประการด้วยค่ะโดยไขมันแบ่งออกเป็น2กลุ่มนะคะก็คือไขมันดีและไขมันไม่ดีไขมันดีเนี่ยประกอบไปด้วยไขมันไม่อิ่มตัวเชิงเดี่ยวและไขมันไม่อิ่มตัวเชิงซ้อนมักพบในเนื้อปลาอาหารทะเลถั่วน้ำมันมะกอกแล้วก็ผักบางชนิดส่วนไขมันไม่ดีเนี่ยประกอบไปด้วยไขมันอิ่มตัวและไขมันทรานมักจะพบในเนื้อสัตว์นมเนยมาการีนรวมถึงน้ำมันมะพร้าวซึ่งไขมันไม่อิ่มตัวนะคะถือเป็นไขมันที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพมากกว่าจึงควรเลือกรับประทานไขมันไม่อิ่มตัวเป็นหลักค่ะ โดยประโยชน์ของไขมันต่อร่างกายไขมันเนี่ยมีประโยชน์ต่อร่างกายในหลากหลายด้านนะคะไม่ว่าจะเป็นข้อแรกให้พลังงานแก่ร่างกายการรับประทานไขมันที่ให้พลังงานแก่ร่างกายในปริมาณที่สูงมากโดยการรับประทานไขมัน1กรัมให้พลังงานมากถึง9แคลอรี่ในขณะที่การรับประทานคาร์โบไฮเดรตหรือว่าโปรตีน1กรัมเนี่ยนะคะให้พลังงานแค่เพียง4แคลอรี่อีกทั้งไขมันจะช่วยกระตุ้นการทำงานของเซลล์ภายในร่างกายและช่วยให้รู้สึกอิ่มนานขึ้นทำให้อาจจะช่วยลดการรับประทานขนมจุบจิบหรือว่าขนมกระจุกกระจิกอะไรอย่างเงี้ยค่ะในระหว่างมื้อได้ อย่างที่2ช่วยในเรื่องของการบำรุงสมองการรับประทานไขมันอาจจะมีประสิทธิภาพในการบำรุงสมองได้โดยเฉพาะอาหารที่มีไขมันดีอย่างเช่นปลาที่มีกรดไขมันโอเมก้า3อย่างปลาทูน่าหรือว่าปลาแซลมอนถั่วและน้ำมันมะกอกโดยไขมันดีอาจจะช่วยลดการตอบสนองของการอักเสบในสมองทำให้ช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดโรคอัลไซเมอร์ได้นอกจากนี้กรดไขมันโอเมก้า3ยังมีส่วนช่วยในการพัฒนาสมองของทารกในครรภ์ให้สมบูรณ์อีกด้วยค่ะ อย่างที่3ช่วยในการบำรุงหัวใจไขมันไม่อิ่มตัวเชิงซ้อนนะคะอย่างกรดไขมันโอเมก้า3แล้วก็กรดไขมันโอเมก้า6มีประสิทธิภาพในการช่วยลดปริมาณคอเลสเตอรอลชนิดไม่ดีหรือว่า LDL และเพิ่มปริมาณคอเลสเตอรอลชนิดดีหรือว่า HDL ในเลือดได้และช่วยควบคุมระดับนะคะความดันโลหิตให้อยู่ในเกณฑ์ปกติทำให้หัวใจไม่ทำงานหนักจนเกินไปจึงอาจจะช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจได้ค่ะ อย่างที่4ช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันนะคะการรับประทานอาหารที่มีไขมันดีอาจจะช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันช่วยลดการอักเสบในร่างกายแล้วก็อาจจะช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดโรคที่เกี่ยวข้องกับระบบภูมิคุ้มกันได้อย่างเช่นโรคข้ออักเสบรูมาตอยด์ตัวอย่างอาหารจำพวกไขมันที่อาจจะช่วยเสริมสร้างนะคะระบบภูมิคุ้มกันได้ก็อย่างปลาทูน่าปลาแมคเคอเรลปลาแซลมอนรวมถึงน้ำมันมะกอกค่ะสุดท้ายกับข้อที่5ช่วยในการดูดซึมวิตามินบางชนิดได้นั่นเองวิตามินที่มีความจำเป็นต่อร่างกายหลายชนิดเลยเป็นวิตามินที่ละลายในไขมันเท่านั้นซึ่งก็คือวิตามิน A วิตามิน D วิตามิน E และวิตามิน K ค่ะหมายความว่าเราจำเป็นต้องรับประทานไขมันเพื่อช่วยให้ร่างกายสามารถดูดซึมวิตามินเหล่านี้ได้ซึ่งเมื่อร่างกายดูดซึมวิตามินเหล่านี้เข้าไปก็จะนำไปใช้ประโยชน์ในการบำรุงสุขภาพที่หลากหลายด้านอย่างเช่นช่วยบำรุงสายตาแล้วก็ช่วยเสริมสร้างกระดูกและฟันซึ่งแม้ว่าไขมันจะมีประโยชน์ต่อสุขภาพหลายประการอย่างที่เราบอกมานะคะคุณผู้ฟังแต่ว่าการรับประทานไขมันในปริมาณที่มากเกินไปโดยเฉพาะไขมันอิ่มตัวอาจจะส่งผลเสียต่อสุขภาพได้เพราะสามารถเพิ่มความเสี่ยงในการเกิดภาวะอ้วนภาวะคอเลสเตอรอลสูงภาวะความดันโลหิตสูงรวมถึงโรคเบาหวานค่ะเคล็ดลับในการรับประทานไขมันให้เกิดประโยชน์ต่อสุขภาพนะคะการรับประทานไขมันให้เกิดประโยชน์ต่อสุขภาพสูงสุดเลยเนี่ยแล้วก็ไม่เพิ่มความเสี่ยงในการเกิดปัญหาสุขภาพอื่นๆตามมาจำเป็นต้องคำนึงถึงชนิดของไขมันที่เลือกรับประทานแล้วก็ปริมาณของไขมันที่รับประทานต่อวันเป็นหลักโดยเคล็ดลับในการรับประทานไขมันให้ดีต่อสุขภาพมีดังนี้ค่ะอย่างแรกควรรับประทานไขมันแค่ประมาณ 30% ของปริมาณแคลอรี่ที่ได้รับทั้งหมดใน1วันเท่านั้นและควรจำกัดปริมาณการรับประทานไขมันอิ่มตัวแค่ประมาณ 5% ของปริมาณแคลอรี่ที่ได้รับทั้งหมดด้วย เลือกรับประทานนะคะอาหารจำพวกเนื้อสัตว์ที่ปรุงด้วยการนึ่งการอบหรือว่าการย่างบนตะแกรงแทนการทอดเพราะอาหารจำพวกของทอดเนี่ยมักจะมีไขมันในปริมาณที่มากเกินไป ต่อมาก็คือเราควรจะเลือกรับประทานเนื้อสัตว์ที่ไม่ติดมันอย่างอกไก่หรือว่าเนื้อสะโพกไร้มันหรือว่าเนื้อปลาเพราะว่าจะทำให้ได้รับไขมันในปริมาณที่ไม่มากจนเกินไปค่ะนอกจากนี้ควรรับประทานอาหารที่มีส่วนประกอบของไขมันดีอย่างกรดโอเมก้า 3 และก็กรดโอเมก้า 6 เพราะอาจจะช่วยในเรื่องของการลดความเสี่ยงในการเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจรวมถึงโรคมะเร็งได้นั่นเองควรหลีกเลี่ยงการรับประทานอาหารที่มีส่วนประกอบของไขมันทรานซึ่งโดยส่วนมากมักจะพบในจำพวกอาหารเป็นพวกแบบเบเกอรี่ขนมขบเคี้ยวนะคะที่ใช้เนยเทียมเป็นส่วนประกอบ แล้วก็หลีกเลี่ยงการรับประทานอาหารแปรรูปค่ะเพราะว่าส่วนใหญ่มีส่วนประกอบของไขมันอิ่มตัวนั่นเองควรทำอาหารรับประทานเองบ้างในบางโอกาสเพราะว่าจะสามารถควบคุมวัตถุดิบที่ใช้และกรรมวิธีในการปรุงอาหารได้ช่วยลดความเสี่ยงในการรับประทานอาหารที่มีไขมันในปริมาณที่มากเกินไปค่ะ เมื่อเราได้ทราบประโยชน์เกี่ยวกับไขมันแล้วคงจะช่วยให้ใครหลายคนกังวลใจน้อยลงได้เพราะบางคนที่ลดน้ำหนักเนี่ยแทบจะไม่แตะไขมันเลยนะคะเราควรจะทานไขมันดีบ้างเอาไขมันดีเข้าสู่ร่างกายค่ะเพื่อให้ระบบร่างกายของเรานั้นยังทำงานได้ตามปกติแล้วก็จะได้มีสุขภาพที่ดีนะคะแบบที่เราไม่แบบโหยไม่แบบโอ้ยซูบซีดจนเกินไปแล้วก็หันมารับประทานไขมันอย่างเหมาะสมแต่ว่าอย่างไรก็ตามแล้วค่ะเราควรจะใส่ใจกับเรื่องของชนิดของไขมันแล้วก็ปริมาณที่เรารับประทานเข้าไปด้วยในแต่ละวันเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดผลกระทบต่อสุขภาพนั่นเองค่ะ ช่วงหน้าช่วงสุดท้ายนะคะคุณผู้ฟังเราจะพาคุณผู้ฟังไปทำความรู้จักกับ JOMO หรือ JOMO กับ 4 ประโยชน์จากการปล่อยวางจากโลกออนไลน์มาฝากกันค่ะ
ช่วงเวลาของการมีสุขภาพดีกับ HealthyTime
กลับเข้ามาสู่ช่วงสุดท้ายของ HealthyTime กันนะคะในช่วงนี้ค่ะคุณผู้ฟังเราจะพาคุณผู้ฟังไปทำความรู้จักกับ JOMO หรือว่า JOMO กับ 4 ประโยชน์จากการปล่อยวางจากโลกออนไลน์ค่ะโดย JOMO เนี่ยย่อมาจากคำว่า Joy of Missing Out ซึ่งหมายถึงแนวคิดหรือพฤติกรรมในการปล่อยวางจากกระแสข่าวสารหรือเรื่องราวของผู้อื่นในโซเชียลมีเดียที่ไม่ได้จำเป็นสำหรับชีวิตของเรามากนักและสนใจแค่เรื่องราวของตัวเองซึ่งอาจจะเป็นทางเลือกที่ดีสำหรับผู้ที่กำลังรู้สึกว่าตนเองเสพติดโซเชียลมีเดียมากเกินไปจนส่งผลกระทบต่อสุขภาพจิตของตัวเองค่ะ โดยพฤติกรรมแบบ JOMO เนี่ยนะคะตรงข้ามกับพฤติกรรมแบบ FOMO ซึ่งย่อมาจากคำว่า Fear of Missing Out หมายถึงการกลัวการตกข่าวหรือว่าการตามกระแสในโซเชียลมีเดียไม่ทันทำให้หลายคนเสพติดการใช้โซเชียลมีเดียมากเกินไปและเปรียบเทียบชีวิตของตัวเองกับผู้อื่นจนนำไปสู่การเกิดความเครียดสะสมการสูญเสียความมั่นใจ ไปจนถึงการเห็นคุณค่าในตัวเองต่ำเลยทีเดียวค่ะ การทำความรู้จักกับพฤติกรรม JOMO นะคะ แนวคิดหรือว่าพฤติกรรมแบบนี้อาจจะสามารถอธิบายได้ง่ายๆว่าถึงพลาดบ้างก็ไม่เป็นไร ซึ่งหมายถึงการให้ความสำคัญกับความสุขและความสบายใจของตัวเองเป็นหลัก ไม่เอาชีวิตตัวเองไปผูกติดอยู่กับกระแสข่าวสาร หรือว่าเรื่องราวในชีวิตของผู้อื่นมากจนเกินไป โดยเฉพาะกระแสข่าวสารหรือว่าเรื่องราวของผู้อื่นในโซเชียลมีเดียที่มักจะทำให้เราติดโทรศัพท์จนรู้สึกเครียด รู้สึกว่าตนเองนั้นยังดีไม่พอ ซึ่งเมื่อเราเห็นชีวิตของคนอื่นในโซเชียลมีเดียน้อยลง อาจจะทำให้เรามีความสุขอยู่กับชีวิตของตนเองในปัจจุบันมากขึ้น โดยไม่ต้องรู้สึกว่าชีวิตของตนเองนั้นด้อยกว่าใคร หรือไม่ต้องพยายามทำอะไรจนเกินตัวเพื่อมีชีวิตเหมือนคนอื่น เพราะในบางครั้งค่ะการพยายามทำอะไรก็ตาม เพื่อให้รู้สึกว่าชีวิตของตนเองนั้นดีกว่าคนอื่นเนี่ยก็เป็นเรื่องที่บั่นทอนจิตใจ แล้วก็อาจจะส่งผลให้เกิดปัญหาสุขภาพจิตตามมาได้ค่ะ นอกจากนี้แล้วแนวคิดหรือว่าพฤติกรรมแบบ JOMO อาจจะรวมถึงการที่เรารู้จักปฏิเสธที่จะเข้าร่วมงานสังคม หากเราไม่ชอบหรือว่าไม่สะดวกใจที่จะไป โดยไม่ต้องกังวลว่าหากปฏิเสธแล้วเนี่ยคนอื่นจะไม่พอใจ หรือกังวลว่าไม่ไปงานนี้คงจะคุยกับคนอื่นไม่รู้เรื่อง แล้วก็ใช้เวลาเหล่านั้นไปกับการทำกิจกรรมที่ตนเองอยากทำจริงๆมากกว่า พฤติกรรมของ JOMO กับประโยชน์ต่อสุขภาพนะคะ พฤติกรรมแบบ JOMO ที่เรียกได้ว่าเป็นประโยชน์ต่อสุขภาพเลยทั้งสุขภาพกายและสุขภาพใจ มีได้หลายประการ อย่างแรกส่งผลดีต่อสภาพจิตใจ การเล่นโซเชียลมีเดียมากเกินไปสามารถส่งผลกระทบต่อสุขภาพจิตได้ เช่นการเสพข่าวที่มากเกินไปอาจทำให้เกิดความเครียด การติดตามชีวิตของผู้อื่นนะคะตลอดเวลาทำให้เรารู้สึกว่าชีวิตของตัวเราเองนั้นด้อยกว่า การสูญเสียความมั่นใจ ดังนั้นการปล่อยวางจากเรื่องราวในโลกออนไลน์ ก็อาจจะสามารถช่วยลดความเครียดหรือว่าความกังวลลงได้ ซึ่งก็เป็นวิธีในการดูแลสุขภาพจิตอีกทางหนึ่งค่ะ อย่างต่อมาก็คือช่วยปรับปรุงคุณภาพการนอนหลับ การจำกัดเวลาการเล่นโทรศัพท์ ดูทีวี หรือว่าใช้เครื่องมือสื่อสารอื่นๆ ก่อนเวลานอนประมาณ 1-2 ชั่วโมงเนี่ย รวมไปถึงการปิดเสียงโทรศัพท์เพื่อไม่ให้เสียงแจ้งเตือนต่างๆ ดังรบกวนในขณะที่กำลังนอนหลับ อาจสามารถช่วยปรับปรุงคุณภาพการนอนหลับให้ดีขึ้นได้ ซึ่งเมื่อเรานอนหลับสนิทร่างกายก็จะได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ ส่งผลให้เราตื่นอย่างสดชื่นและไม่ง่วงในระหว่างวันค่ะนอกจากนี้นะคะยังช่วยพัฒนาความคิดสร้างสรรค์และสมาธิ ซึ่งการใช้เวลาอยู่กับตนเองโดยการหากิจกรรมที่สร้างสรรค์แล้วก็มีประโยชน์ทำไม่ว่าจะเป็นการอ่านหนังสือหรือว่าทำงานฝีมืออาจจะช่วยพัฒนาความคิดสร้างสรรค์ ยิ่งไปกว่านั้นค่ะการอ่านหนังสือหรือการทำงานฝีมือเนี่ยไม่เพียงแต่จะช่วยเสริมสร้างความคิดสร้างสรรค์เท่านั้นยังช่วยในเรื่องของการฝึกสมาธิทำให้เราสามารถจดจ่อกับสิ่งต่างๆเป็นเวลานานขึ้นอีกด้วยและการลดความสนใจจากโลกออนไลน์ลงทำให้เรามีเวลาในการใช้ชีวิตของตนเองมากขึ้น จึงอาจทำให้เราได้ใช้เวลานี้ในการพูดคุยสื่อสารกับคนรอบตัว คนในครอบครัวมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ค่ะ การหากิจกรรมทำร่วมกันในเวลาว่างอย่างเช่นการทำงานอดิเรก การไปดูคอนเสิร์ต หรือว่าการฟังเพลง การดูหนัง การรับประทานอาหารนอกบ้านร่วมกัน การท่องเที่ยวนะ ก็ยังสามารถช่วยให้ความสัมพันธ์ระหว่างเรากับคนรอบตัวหรือว่าคนในครอบครัวนั้นดีขึ้นอีกด้วย แน่นแฟ้นขึ้นอีกด้วยค่ะ ทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องของเคล็ดลับง่ายๆในการเริ่มเป็นพฤติกรรม JOMO กันนะคะ พฤติกรรมแบบ JOMO เนี่ยอาจจะทำได้ยากเพราะว่าในปัจจุบันชีวิตของเราดูผูกติดอยู่กับโทรศัพท์แล้วก็โซเชียลมีเดียแทบจะตลอดเวลา แต่ว่าถ้าหากลองทำตามเคล็ดลับเหล่านี้อาจจะช่วยให้เราสามารถเริ่มทำพฤติกรรมแบบ JOMO ได้ไม่ยากจนเกินไป อย่างแรกเลยหลีกเลี่ยงการติดตามคอนเทนต์ในโซเชียลมีเดียที่ทำให้เรารู้สึกเครียดกังวลนะคะ หรือว่ารู้สึกว่าตนเองนั้นยังดีไม่พอ รวมถึงอาจจะลดหรือว่าจำกัดเวลาในการเล่นโซเชียลมีเดียด้วย นอกจากนี้การเปิดโหมดห้ามรบกวนในโทรศัพท์นอกเวลาเรียนหรือว่าเวลาทำงาน ขณะที่เรากำลังหลับรวมถึงวันหยุดเสาร์อาทิตย์เพื่อไม่ให้มีแจ้งเตือนที่ไม่จำเป็นเนี่ยมารบกวนเวลาส่วนตัว แล้วก็การพักผ่อน ใช้เวลาในวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะคะกับตัวเองแทนการเล่นโซเชียลมีเดียอย่างทำงานอดิเรกเล่นกับสัตว์เลี้ยงหรือว่าไปเที่ยวในสถานที่ใกล้ๆนะคะก็ได้เหมือนกัน ต่อมาก็คือรู้จักปฏิเสธคำชวนของเพื่อนหรือว่าคนรู้จักในบางครั้ง หากเราไม่สะดวกใจที่จะทำกิจกรรมเหล่านั้น โดยไม่ต้องกังวลว่าจะพลาดสิ่งสำคัญอะไรไป หรือว่ากังวลว่าจะทำให้คนอื่นไม่พอใจค่ะ แม้ว่าพฤติกรรมแบบ JOMO เนี่ยอาจจะเป็นเรื่องที่ทำได้ยากในสังคมปัจจุบันที่โลกหมุนไวจนการแบบไม่ติดตามโซเชียลมีเดียเนี่ยเพียงไม่กี่ชั่วโมงก็สามารถทำให้เราพลาดเรื่องราวสำคัญได้สารพัดแต่การยืนหยัดนะคะการยึดมั่นในแนวคิดที่ว่าถึงพลาดบ้างก็ไม่เป็นไรก็มีประโยชน์ต่อสุขภาพอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียวโดยเฉพาะสุขภาพจิตที่สำคัญไม่แพ้กับสุขภาพกายเลยทีเดียวค่ะขอบคุณข้อมูลด้วยนะคะจากเว็บไซต์พบแพทย์ .com สำหรับข้อมูลที่เรานำมาบอกเล่าบอกต่อให้กับคุณผู้ฟังเนี่ยได้รับฟังกันในรายการ Healthytime ของเราประจำสัปดาห์นี้ค่ะ แล้ววันนี้รายการ Healthytime ของเราหมดเวลาลงแล้วนะคะดิฉันและรายการ Healthytime ต้องลาคุณผู้ฟังไปก่อนแล้วติดตามกันได้ใหม่ในครั้งถัดไปค่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
รับฟังรายการย้อนหลังได้ทาง www.radio.rmutt.ac.th หรือติชมรายการได้ที่ facebook.com/rmuttradio หรือทาง LINE Official @